สวัสดีครับ ก็ มาพูดถึงเรื่องครีมกันนะฮะ ก็ ตอนแรกที่เลิกเองใช่ไหมเลิกสเตียรอยด์แล้วก็เลือกเองเสร็จก็ ใช้น้ำมันมะพร้าวนะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่เขาขายกันทั่วไปนะไม่ดีมาก รู้สึกว่าบางคนก็บอกให้ทาก่อนอาบน้ำบางคนก็บอกให้ทาหลังอาบน้ำอะไรแบบนี้รู้สึกว่าทาแล้วเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันมันมีกลิ่นนะฮะแล้วก็เหนอะหนะทั้งตัวเลยผมไม่ชอบอ่ะบางคนก็อาจจะถูกกับน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะแต่จริงๆผมไม่ชอบเพราะว่ามันเหนอะหนะแล้วมันมีกลิ่น เวลาออกไปไหนเนี่ยมันลำบาก นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มารักษากับคุณหมอก็จริงๆตอนนั้นน่ะเริ่มกลัวครีมอื่นๆแล้วว่าไม่รู้ว่าอันไหนมีสเตียรอยด์หรือว่าอันไหนมีสารอะไรแบบเราแพ้บ้างใช่ไหม แล้วจนมารักษาคุณหมอเนี่ยก็ใช้ครีมของคุณหมอ ใช้อะไรบ้างใช้ Virgin Oil ใช่ไหม Virgin Oil นี่ดีมากมันไม่มีกลิ่นดีนะมันไม่มีกลิ่นแล้วมันซึมเร็ว ของคุณหมอจรัสศักดิ์นะที่คลินิก พีรกุลนะ ก็ มันไม่มีสเตียรอยด์นะคุณหมอเขาทำแบบเพื่อผู้ป่วยสะเก็ดเงินใช่ไหมก็ใช้ของคุณหมอเพราะตอนนั้นกลัวก็เลยใช้ของคุณหมออย่างเดียวแล้วก็มี Virgin Oil นะมันไม่มีกลิ่นเลยมันใสๆนะครับ แล้วก็ ใช้ครีมว่าน นะ มิ้นแม็กนะมิ้นแม็กเป็นกลิ่นมิ้นท์นะครับจริงๆอันนี้มันจะถ้าคนมีแผลทาแล้วมันจะแสบๆหน่อย นะทาแสบๆมี ก็แล้วก็ตอนนั้นใช้ทา ครีมว่านฟ้าด้วยว่านส้มว่านฟ้านี่ปรับน้ำเหลืองมั้ง ถ้าผมต้องให้คุณหมอจ่ายนะ ว่านฟ้า ว่านส้มอะไรประมาณนี้ ซึ่งค่อนข้างใช้แล้วจะเห่อนะครับใช้แล้วจะเห่อแต่ครีมบำรุงผิวก็จะใช้ ว่านมิ้นแม็กนะครับ มิ้นแม็กนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมของว่านที่เป็นคุณหมอเขาสกัดออกมานะ แล้วก็ ที่หน้าก็จะใช้ PM นะฮะ PM ครีม จริงๆยังมีตัวอื่นของคุณหมอด้วยแต่ผมจำชื่อไม่ได้หลอดสีทองอะไรเงี้ย แต่จริงๆหลักๆเลยก็ PM ครีมเนี่ยก็ใช้มีอยู่แค่นี้ฮะ จริงๆแต่ก่อนมันมีก่อนที่จะมีมิ้นท์แม็กนี่มันก็เป็นครีมมิ้นท์ธรรมดาใช่ไหมตอนหลังก็เปลี่ยนมาเป็นครีมมิ้นท์แม็กซ์ ก็ดีกว่านะผสมว่านด้วยนะครับแล้วแต่มันจะถ้าใครมีแผลมันจะแสบๆนิดนึงนะมันจะมีกลิ่นมิ้นท์ด้วยนะกลิ่นมิ้นท์ ส่วน Virgin Oil นี่ก็ดีนะฮะดีก็ มันจะ ค่อนข้างซึมไวยิงก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนน้ำมันมะพร้าวนะมันซึมไวแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรไม่มีกลิ่นเนี่ยที่สำคัญไม่มีกลิ่นไปไหนเนี่ยสบายใจได้เลย ก็มีแค่นี้นะหลังจากที่ รักษาเนี่ยก็ช่วงรักษาก็จะทาอยู่แค่นี้ก็เพราะว่ากลัวก็พอเริ่มอาการเริ่มหายเนี่ย ก็จะไปลองพวกครีมข้างนอก มีบ้างนะมีบ้างก็จะใช้พวกเซราวีเป็นกระปุกใช่ไหม เซราวีเป็นกระปุกอะไรเงี้ยเซตาฟิลเซราวี นี่ไม่ได้แนะนำนะก็แล้วแต่นี่เล่าประสบการณ์ส่วนตัว ไม่ได้ปิดบังอะไรทั้งสิ้น นะ ที่หน้าก็ใช้ PM ครีมของคุณหมอนะครับ ก็มีแซมอันอื่นด้วยก็มีพวก ยูเซรินอะไรเงี้ยแต่มันแบบไม่มีน้ำหอมนะที่หน้าอะไรเงี้ยต้องหาตัวที่ไม่มีน้ำหอมอะไรเงี้ยเพราะว่ามีน้ำหอมกลัวแพ้เป็นโรค กลัวไปหมดนะครับกลัวใช้ครีมแล้วมันคันอะไรเงี้ย กลัวแพ้ก็ใช้ครีม พวกนะฮะใช้เซราวีกระปุกแล้วก็เซตาฟิลบ้างสลับว่า ใช้สลับไปสลับมานะผมไม่ได้ ซีเรียสนะฮะ แล้วก็ที่หน้าก็ใช้ยูเซรินแบบไม่มีน้ำหอมจำชื่อไม่ได้ว่าอะไรอควาอะไรสักอย่างจำไม่ได้แต่หลักๆอ่ะของคุณหมอดีอยู่แล้วนะครับก็ PM ครีมมินแม็กทาตัวทาอะไรเงี้ย ทาตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ Virgin Oil นะ Virgin Oil นะครับผม แล้วก็มี เนี่ยฮะหลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ เรื่องครีม ส่วนเรื่องวิตามินนะเรื่องวิตามินก็ อาหารเสริมอะไรเงี้ยไม่มีนะไม่นิยม ไม่ทานอะไรเลยนะครับไม่ทานวิตามินอาหารเสริมอะไรเงี้ยไม่ทานโอเมก้า3ไม่ทานนะไม่ได้ทานนะเพราะมันมาจากปลาทะเลเราก็ ไม่ได้กินตรงนั้นนะถามว่าเอาโอเมก้า3จากไหนก็เอามาจากงาขี้ม้อนน้ำมันงาขี้ม้อนอะไรพวกเนี้ยลองศึกษาดูน้ำมันงาขี้ม้อนก็มีขายทั่วไปเยอะแยะ น้ำมันงาขี้ม้อนอะไรแก้อักเสบ ใบบัวบกก็ได้แก้อักเสบใช่ไหม ก็เนี่ยฮะวิตามินอาหารเสริมไม่ได้ทานนะ บางที่ อยู่ในกลุ่มนี่มีคนบางคนทักชอบทักมาถามอาหารเสริมอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ ไม่มีนะไม่มีทานอาหารเสริมคือตามจริงๆตากแดดออกกำลังกายคุมอาหารดีๆก็หายครับแต่มันนานนะ ใช้เวลาอดทนนิดนึงมีวินัย ถ้ายิ่ง หลุดอาหารนะถ้ากินผิดนะยิ่งเสียเวลาครับ จะทำให้เสียเวลามากขึ้น เป็นเดือนนะ เป็นเดือนแค่คำเดียวมื้อเดียวเนี่ยก็เป็นเล่นเป็นเดือนนะ โอเคนี่ก็เป็นเรื่องครีมเรื่องวิตามินเนาะ บางคนสงสัยนะโอเคนะครับก็ถ้ามีอะไรถามก็โพสต์ถามกันทิ้งไว้ถ้ามีอะไรที่ผมพอทำได้ช่วยได้ก็จะช่วยตอบคำถามนะครับผมโอเคนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ